สวัสดีค่ะ หลัง หลังปีใหม่นะใช่ไหม
ใช่
วันนี้รถติดมากค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แก่งเสี้ยวค่ะตลาดน้ำอันนี้ อันนี้เริ่มต้นนะ รถก็ยังติดแล้วอะ รถเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน
เย้ค่ะ
เออ
เย้จะถ่ายก่อน
สุดยอดสุดๆ ไทยกรุงเทพกลับบ้านกันแล้วค่ะ ไทยกรุงเทพ
ทุกคนดูนี่นะเชื่อผิด ได้เลย
อ่ะไทยกรุงเทพกลับบ้านแล้ว เออ เราตื่นเต้นกับไทยกรุงเทพค่ะ เออ ใช่ ติดไฟแดงยาวมาก ตรงนู้นนะไฟแดง
ต้องยาวถึงขนาด ไปแล้ว รถใหญ่มากไปทางนู้นเลยเอาไฟแดงอีกแล้ว
ยาวมากเลย
โอ้ดูนี่ดูนี่
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
ดูนี่ดูนี่ โอ้ ยาวไปถึงนู้นเลย
ยาว
โอ้ โอ้
เข้าสู่เมืองกรุง
ยาวมาก
มาแล้วติดอีกรอบแล้ว
โอ้รถติด ติด อยู่ด้านหน้าโอ้ไฟแดงอีกแล้วไฟหยุดแล้ว
อืม รถติดมาก
น้ำตาจะไหล
สุดยอด รถเยอะมาก นี่นะ ไฟแดง หนูไอซ์เธอ
ขับรถหรือเปล่า
เออ ใช่ น้องอย่าออกไปนะลูก รถเหยียบคอตายนะ เออ อย่างเยอะเลย กลับกรุงเทพกันหมดแล้ว
แรกในชีวิต
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไป
นี่คือประเทศแก่งเสี้ยวนะคะ
ประเทศเราพัฒนาแล้วนะ รถเริ่มติดแล้ว
<laughs> รถเริ่มติดแล้วเอ้ย ปีกายก็เป็นอย่างนี้แหละ ติดยาวเลย โอ้โห ติดยาวเลยค่ะ นี่หน้าตลาดนัดแก่งเสี้ยว ยาวสุดๆ นี
เดี๋ยวมัน่ใส่เงินสดมามันบอกว่าโอน
มาค่ะ ตกน้ำนะโทรศัพท์อย่าออกไปเด้อ รถจะเหยียบคอเด้อ รถเยอะนะ ดูเขามองไม่เห็นนะ
ไฟเขียว
เออ โอ้โห ฝั่งนู้นค่ะ ฝขาฝั่งนู้นรถติดมาก กลับกรุงเทพกันหมดแล้ว บ๊ายบายหน่อยค่ะ ฮิวฮิวฮิว
โอ้โหมีรถ